สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม eversoul กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้ก็มีตัวละครใหม่เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นคือตัวละครของนี่เลยนะครับกับ Eileen นะครับผมเป็นเผ่า Beast นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่ไหม ไม่อ๋อไม่ใช่ Beast หมาย Human Light เห็นหูนึกว่าหูจริงเอาหูปลอมด้วยว่านะครับผมก็วันนี้จะมาเปิดหาเธอกันนะครับก็อัปเดตอีเวนต์คร่าวๆก่อนละกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคลิปนี้ลงไปเนี่ยอีเวนต์มันจะไปหมดหรือยังเนาะ ก็จะเป็นอีเวนต์ชุดฮาโลวีนนะครับผมก็น่าจะหมดแล้วแหละอีเวนต์น่าจะหมดแล้วนะครับผมซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะมี การ แจก skin เหมือนเดิมนะครับผมมี skin ฟรีทั้งหมดเลยนะครับคือแบบ เปิดฟรีได้ฟรีหมดทุก skin เลยนะครับผมก็จะมีตัวละครของ นี่นะครับเป็นตัวละคร skin ของหนูน้ำหมวกแดงแล้วก็ skin ของหมาป่านะครับผม แล้วก็จะมี skin ของลิสลอตเต้ใน พีไอฮาโลวีน part ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็จะแจกฟรีหมดทุกอย่างเลยนะครับดังนั้นก็ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เรียกได้เลยนะครับว่าแจกของโคตรเยอะ เรียกว่าเยอะอีกแล้วอะคือแบบ เกมมึงแจก skin ให้กูอีกแล้วเหรอเป็นเกมที่แจก skin เป็นว่าเล่นเลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือตู้กาชามันก็เอามาโปรโมท skin ด้วยไงเนี่ยพอได้ skin มาปุ๊บแล้วเวลาใช้ ulti นะครับผม ulti จะเปลี่ยนแอนิเมชันนะครับก็แบบทำให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับผมก็ทำให้เราอยากเปิดหาพวกเธอได้อีกขึ้นเยอะเยอะขึ้นไงคือแบบเนี่ยมันขาย skin ในตู้กาชาอย่างนี้แหละนะครับผมมันก็ดูดีนะไม่ได้แย่เลยแหละ เนี่ยผมชอบ skin ของรีซอสเต้สุดละแม่งคือแบบเท่เท่จริง อ่ะ งั้นก่อนที่เราจะไปเปิดของ Eileen กันเลยเนี่ยเราไปเปิด normal summon มี110 120 ตั๋วแล้วก็ท้าย summon อีก44 เฟนอีก700อ่ะเปิดพวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม ดูซิว่าจะได้ epic สักกี่ตัวจากตู้ normal summon เนาะ อ่ะไป10ตัวแรกนะฮะ เนี่ยคือทุกๆครั้งที่ผมเข้าเกมนี้มาผมจะเห็นตั๋วฟ้าของผมแม่งเกิน100ตั๋วตลอดเลยเว้ยคือโคตรเยอะอะ ยังจะมี fake ด้วยนะ ยอดว่ะตอนแรกคิดว่าตอนแรกจะกด skip อยู่แล้วแม่งมี fake เอาช่างงั้นโอเค โอเคและของดีด้วย ไม่ธรรมดาอันนี้ของดีมากนะครับผมอากิได้อากิมาถือว่าของดีเพราะว่าอากิเนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับผมได้เผ่าฮิวแมนไลท์ที่ทำ damage ได้ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะ <laughs> เอาจริงวะเนี่ย multi ต่อ multi เลยเหรอแบบแตก epic ต่ออีแบบหนึ่ง multi หนึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ว้าว เอ้ยวันนี้ดวงมาว่ะ ใครเอ่ย โอเคนะครับผมเจ็ด
황 금이 해결하지 못.
เฉยๆอะผมเฉยๆกับเจ็ดมากเลยนะไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ อ่ะต่อไปนะครับผม โอเคอันนี้น่าจะเกลือละไม่น่ามีอะไร อ่ะเป๊ะเลย อ่านเกมขาดจริงๆอันนี้ก็น่าจะเกลือเหมือนกัน อ่ะอันนี้การันตีนะครับผม เป็นเกมที่เรียกได้เลยนะครับว่าการันตี epic แม่งออกง่ายมากอะ eversoul เนี่ย เป็นเกมหนึ่งที่แบบโอ้โห <laughs> สองตัวเลยเหรอ epic คือแบบแตกกระจุยกระเจิงขนาดนี้เลยเหรอแบบโอ้โอเค
내 머리 로
โดล่า เฉยๆ
알아서 조심해.
มิเรียมโอเค เอาไปใช้งานได้อยู่พอสมควรนะได้อยู่ได้อยู่ ข้ามนะครับ ไปดูซิจะได้ epic อีกสักกี่ตัวอันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรเนาะ โอเคการันตีอีกรอบนึงแล้ว กี่ตัวเอ่ย โอ้โหสองตัวโอ้ so good <laughs>
하, 그냥
ให้ง่ายเกิน
제
โอเค
전부 채워버리 면
ดีมากนะครับผมนายา
싸우지
เก่งมากอู้เพทรา
거 짓말.
อย่างได้ใช้งานทุกตัวเลยว่าจริงๆนะ ข้ามนะครับ โอเคน่าจะโดนการันตีแล้วแหละแต่การันตีให้มา2ตัวนี่โอ้โหฟุกมากนะครับปกติรอบการันตีเนี่ยจะให้แค่ตัวเดียวนะครับผม แต่ไม่รู้เป็นไรแม่งให้กู2ตัวตลอดเลย โอเคนี่ตัวเดียวละโอเคลุ้นกันนะครับว่าตัวอะไร ยังไม่เห็นเผ่าบีดเลยอ่ะขอเห็นเผ่าบีดหน่อยดิเผ่าบีดยังไม่มาสักตัวเลยนะ
그냥 잘 찾아봐. 잃어버린 거 없어? <laughs> 이번에도 내 승리네.
คือจะให้กูทำยังไงอะคือในคลิปเนี้ยกูจะมาเปิดหามึงอยู่แล้วมึงไม่ต้องออกให้กูตู้ธรรมดาก็ได้แล้วจะออกทำไมวะเนี่ยโอ้โห กูเครียดเลยเนี่ย โอ้แล้วชื่อคลิปกูจะย่างไงเดี๋ยวเปิดกาชาเหรอเฉยๆเหรอเปิดกาชาเขียนชื่อตัวละครไม่น่าคลิปอะนะ จะให้กูทำยังไงเดี๋ยวก่อน what Hey man บางทีมันก็ไม่ใช่ป่ะบางทีอ่ะคือกูกะจะมาเสียเพชรเพื่อเปิดหามึงเลยนะเว้ย Eileen คือกะจะมาเสียเพชรเปิดหาเลยแต่มึงออกให้กูตู้ธรรมดาเลยเนี่ยนะโอเค โอ้โห หมดคำจะพูดว่ะ โอ้โห เนี่ยเกมนี้แม่งนะแบบให้ epic กูเยอะจริงๆ โอ้สองตัวโอ้โห เหลือจะเชื่อ
제 항
อู้จิโฮเยี่ยมยอด very good จิโฮมานะครับผม ผมก็ยังใช้อยู่ทุกวันนี้เลยนะจิโฮเนี่ยแบบโคตรเก่งจิโฮยังไงยังไงไม่ก็เก่งเว้ย โอเครีเบคก้าเฉยๆนะรีเบคก้า ไปกันต่อที่ไท summon นะครับผมโอ้ไม่ต้องเปิดแล้วล่ะคลิปเนี่ยไอ Eileen เนี่ยไม่ต้องเปิดแล้ว แม่งเอ้ยกะจะมาเสียเพชรแท้ๆกลายเป็นว่าไม่ต้องเสียแม้แต่น้อยอ่ะคือแบบกูใช้ตัวที่กูมีเปิดตู้ธรรมดาแล้วกูได้มา โคตร what the hell man โอเคสงสัยเกมมันคงบอกให้ผมว่าแบบเก็บเพชรไว้เถอะทำตามเป้าหมายที่มึงตั้งไว้เป้าหมายของมึงคือเก็บเพชรได้ถึง200,000เม็ดใช่ไหมงั้นมึงเก็บเพชรไปเลยไม่ต้องมาเสียเพชรกับตู้นี้เกมมันคงจะคิดอย่างนี้นะ โอเคได้เกมถ้านายจะทำให้ฉันเป็นอย่างนี้แล้วก็ฉันจะเก็บเพชรได้ถึง200,000เม็ดแล้วก็เก็บยาวๆไปเลยแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้ถ้ามึงจะไม่ให้กูเสียเพชรแม้แต่น้อยนะ <laughs> ต่อไปตู้เฟนนะครับผม120ตัวได้ epic มาโคตรเยอะผมว่าแม่งคุ้มเกินนะ คุ้มจริงนะ ตู้เฟนก็ลุ้นยากนะครับผม epic ก็ข้ามๆไปเลยดีกว่าถ้าได้ epic ในตู้เฟนก็ถือว่าดวงดีนะครับผม ได้มันได้ตู้ตัวอะไรอ่ะ โอ้โหขอบคุณมากแจ็คคิวไลน์นะครับผมเก่งแจ็คคิวไลน์ผมใช้อยู่ทุกวันนี้เลยโอ้โหแล้ว back to back epic ในตู้เฟน อัตราออกมึงน้อยมากเลยนะเว้ยมึงรู้ป่ะ epic ในตู้เฟนน่ะแล้วมึงออกให้กูรวยๆอย่างนี้เลยเหรอ โหเป็นไงผมบอกแล้วท่านผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยผมมากับดวงเว้ยดวงผมนี่แบบมันแบบเต็มหลอดอะ
다른 배달 은 맡겨만 주시라.
โอ้ เฉียวแลนนะครับผม เฉียวเลี่ยนเออ โอเคน่าจะหมดแล้วมั้ง epic แค่2ตัวก็พอแล้วตู้เฟนอะไม่ต้องเยอะหรอก ให้แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ epic ตู้เฟนอะ เพราะปกติเนี่ยมันไม่เคยออกให้ผมเลยนะครับผมตู้เฟน อ่ะ น่าจะหมดละแล้วเราก็จะเปิดหา artifact ต่อนะครับผม600ตัวเชีย ตัวแดงกูเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ What กูเห็นแล้วกูยังอึ้งอยู่ทุกวันนี้เลยนะว่าตัวแดงกูเยอะจริงๆนะเนี่ย อ่ะนี่นะครับผม Eileen มีใครอีกไหม ที่เหลือก็คือมีหมดแล้วปะ ใช่นะครับดูจากสภาพแล้วน่าจะมีหมดแล้วโอเคถ้ามีหมดแล้วก็เปิดเลยดีกว่า artifact มีตั้ง600ตัว ได้ปะ อ่ะได้โอเคจบนะครับผมได้คือพอ โอ้คลิปนี้แม่งได้เร็วกว่าที่คิดเว้ย และกูไม่ต้องเสียเพชรแม้แต่น้อยเลยอะ <laughs> อ่ะเราก็มา up level ตัวละครดีกว่านะครับผม ดูซิว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะทำ max level ได้เพิ่มอีกกี่ตัวเนาะ ถ้าทำ max level ได้เพิ่มเยอะก็ถือว่าดีนะครับผมเพราะว่าผมอยาก เพิ่มเลเวลเยอะๆเลยตอนนี้ โอ้ มีตัวละครให้ทำเต็มเลยเว้ย โอเคหมดอันนี้อะไรเอ่ย อ๋อเพิ่มดาวโอเคเพิ่มเลย
가끔은
ก็เป็น max level 2ดาว max origin บวก2อ่ะ บวกไปอีก โอ้
Status.
ผมเคยเห็นคนเลเวล400ด้วยนะเว้ยเกมเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเลเวล400นี่คือยังไงวะคือมึง break limit ขึ้นไปอีกเหรอแบบทำยังไงถึง400อ่ะงงมากเลย
가벼워. 그렇게 소 녀는
ผมโอ้ยเอาจริงๆผมก็มีตัวละคร max level เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
강 해진 것이었 다.
เยอะกว่าที่คิดนะเนี่ย อู้จีโฮ origin บวก3เลยเหรอ
응, 내가 백성들을 지킬게.
โห จีโฮงานดีอย่างเงี้ย
응, 내가 백성들을 지킬게.
อ่ะโอเคมางานหลักของเรานะครับผมมี อยากอัพเมฟิตขึ้น max level เนาะก็เอาคิวเป็นไลท์ก่อน มีตัวมีพอสมควรนะโอเคงั้นก็ทำเลย
더 확실하게 지켜드릴게요.
เพิ่มไป
더 확실하게 지켜드릴게요.
แล้วก็นี่เอาเมฟิตขึ้นไปเลยนะครับผม200
방주의 힘은 제 손 안에 있어요.
อ่ะแล้วก็เมฟิตขึ้น max level ไปเลยลูก ขึ้น origin แล้ว
방주 의 힘은 제 손 안에 있어요.
อ่ะ เมฟิตขึ้น max level แล้วตอนนี้แล้วก็เพิ่มไปอีก origin บวก1อ่ะ
방주의 힘은 제 손 안에 있어요.
แปะเขาให้ อ่ะต่อไปเป็นเผ่า beast นะครับผมมีไหม ไม่พอโอเคไปต่อเผ่า เอลฟ์มีพอโอเยอะเลย เหลือเยอะเลย อ่ะ
바람이 기뻐하고 있어.
ดูจากสภาพน่าจะได้อีกตัวหนึ่งแล้วมั้งแต่จังหวะนี้ max level ในเผ่าเอลฟ์นะ
바람이 기뻐하고 있어.
เอาใครดี เดี๋ยวนะทาเลียผมเอ้ย เอาโคเล่ขึ้นไปก่อนก็ได้
와, 너무 강해지면 안 되는데.
별님과 더 가까워진 것 같아.
สงสัยผมคงต้องค่อยๆทำมาแหละตอนนั้นนะ อันเดส อยากอัพของพี่น้องขึ้นวะจริงๆนะตอนเนี้ยอ่ะ
충분히 파괴하고 싶 어.
ไม่มีปุ๋ยแล้วนะครับปุ๋ยหมดโอเคงั้นก็น่าจะหมดแล้วนะครับจังหวะนี้หมดทุกอย่างแล้วโอเค
없 애버리고 싶어.
โอ้ยเลเวลซิงผมต้องใส่ก่อนอ่ะ มีช่องเหลืออยู่นะครับผมใส่ไปเลยนะครับเพราะว่าตัวใหม่ที่ผมเปิดได้มาเก่งนะครับผม นี่ แท็กขึ้นอีกแล้วไม่ต้องขึ้นมาได้ไหมอ่ะคือกูก็มีเพชรตั้งแสนเพชรอ่ะกูไม่ต้องการอะไรเพิ่มหรอกจริงๆนะ อยู่นี่นะครับผม Eileen
불렀 어? 내 거. 내 거.
อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับผมในคลิปนี้ก็ทำ max level เพิ่มได้มา1ตัวนะครับผมก็ หลังจากนี้ก็จะพยายามเพิ่มเลเวลตัวละครให้มากที่สุดนะครับผมเพราะว่า top serv แม่ง นรกจริงๆเว้ย คือก็อยากขึ้นไปอยู่นะแต่แบบมันไม่ไหวอ่ะ คือมันโหดไปนะครับผมเนี่ยผมก็อันดับแบบ 5,000 10,000เนี่ยแม่งจะพยายามปั้นตัวเองอยู่แบบตามใครเขาก็ไม่ค่อยทันอ่ะตอนเนี้ย ยากว่ะ ดูท่าทางน่าจิกนานนะครับผมโอเคคลิปนี้วันนี้นะครับผมแบบ
내가 궁금해.
เฮ้ย กะว่าจะมาเสียเพชรสักนิดสักหน่อยแท้ๆกลายเป็นว่าแผนผมพังหมดเลยเนี่ยเพราะว่าแม่งได้จากตู้ธรรมดานะครับผม
저 에 대해 궁 금 한 게 있으 신가 보 군요.
ก็ถือว่าเป็นดวงดีของผมแล้วกันที่ไม่ต้องเสียเพชรอ่ะ
내 안녕, 살아있었네.
เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครอยากเปิดหาตัวละครอะไรในเกมนี้ก็ขอให้ได้นะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
와, 전리품 냄새.
มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ